เอาเอาเอา เอาเอาเขาหน่อย เอาเอาเอา โอ้โห ดูสารภาพทะลุแบบนี้ฮะ ไม่น่าหลุดอยู่แล้วครับอย่างนี้ กระปอมเอน้าเป็นหนึ่งฮะ ก็นี่ครับผมก็ตีตื้อตีย้ำตีเน้นตีใส่เข้าไปครับ ด้วยตอนเนี้ย สักบ่ายสอง ลมก็แรงแดดก็ร้อน หาร่มเลย นั่งหลบ ตีเย็นเลย เนี่ยก็ผมก็พยายามตีเน้นๆอยู่ตรงนี้ครับ ก็โอเคเลยครับเนี่ยฮะ ได้ผลดี ครับกับกระป๋อมเอของนับเป็นหนึ่งครับเนี่ย เยี่ยมยอดจริงๆเลยครับ ก็ มาด้วยสายของนับเป็นหนึ่ง นี่ฮะต้องสติ๊กกี้ ของจำฮะ นี่ครับคันที่ใช้เป็นคัน บี พี โอ ครับ แอร์เกียร์ไทเทเนียมสวยงามสวยหรูครับเนี่ยฮะชุดนี้ ชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับ จัดว่าเด็ดจริงฮะ ของชุดนี้ คัน สาย เหยื่อ โอ้โห นี่ครับ ต้องหนึ่งสติ๊กกี้ บี พี โอ แอร์เกียร์ไทเทเนียม แล้วก็ กระป๋อม A นับเป็นหนึ่ง เยี่ยมหวานเจี๊ยบ